เดี๋ยวพี่หนึ่งให้ถือให้หน่อยเด้อแม่ออฟ
หืม
ถือให้ค่อยหน่อยเด้อ
จะไปผูกบ่เฮ้ยไป
จักที่หรือชายสือแห่นะ
นี่เด้อยู่กับตานี่มื้อนี้เด้
เขาเหยียบ เอาไม่เอาไม่
หึเอาเพิ่มใหม่
ไป เหยียบข้างหน้า สองเส้น
ขอบคุณพี่น้องยูทูบเบอร์เราทุกคนเลยนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับ
น่ะผู้ยุไผ่
อยู่ด้วยกันนะครับแบบมีความรัก
เอาไผ่ไปซื้อเพื่อเราในเด้อมาเฮ้ยเด้
นะครับ
เอามาก็สองหน่วยนะ
นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเฉลิมรัตน์นะครับ
แม่ทินไปใส่แล้วแม่ทิน
เอฟ ซี จากอังกฤษนะครับหรือป้าตุ๊กนะครับ ฝากนะครับพี่ลาวันนะครับมาผูกแขน ให้กับ ลุงพลนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวพี่ลาวันนะครับจะนะครับเข้าไปผูกแขน นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน นะครับที่ นะครับให้ความเมตตา ให้ความรัก ให้ความสงสาร นะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ ให้ความเอ็นดูนะครับทีมยูทูบเบอร์ที่อยู่ข้างกาย นะครับทุกคำนะครับที่ท่าน พิมพ์มา จะมีอยู่บ่อยครั้งนะครับ นะครับฝาก ลุงพลป้าแตน นะครับ ขอบคุณนะครับ กลุ่มแม่บ้านนะครับสรศรีนะครับที่เข้ามาผูกแขน มาเป็น หนึ่งใน ครอบครัว ใหญ่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องจำปาดงนะครับขอบคุณนะครับตัวแทนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณทีมข่าวนะครับทุกช่องด้วยนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วก็ดีที่กำลังเดินทางมาก็ดี นะครับที่มาร่วมนะครับขอบคุณ ที่นำเสนอ นะครับสิ่งดีๆออกไปนะครับขอบคุณคำพูด ดีๆที่ท่านนำเสนอนะครับ เนาะ
เฮ้ยยายถิ่นเด้ จักนี่เด้กองเพิ่นนะ <coughs> โอ้ยสบายก็พายถงอยู่ได้ป่านเด้อ
นะครับแบ่งพื้นที่กันนะครับ นะครับแบ่งพื้นที่กันนะครับถ่าย เนาะนะครับพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ดีนะครับทีวีช่องต่างๆก็ดีนะครับค่อยๆนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
โอ้เอฟ ซีฝากมาผูกแขนคนละหมื่นละหมื่นละหมื่นนะคะเอฟ ซี เยอะมากเลย
นะครับขอบคุณป้าตุ๊นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากประเทศอังกฤษนะครับฝากให้พี่ลาวัน
มีแต่ให้กับให้ พี่ละวันหนึ่งหมื่น
ผูกแขนให้นะครับ
ผ่านช่องแม่ออฟก็หนึ่งพันแล้วก็ผ่านช่องพี่อนุวัฒน์สองหมื่นนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะครับจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ยไอได้
คอยดูแลนะครับ ลุงพลป้าแตน
แม่ที
นะครับแล้วก็
ไอแท้ได้ปะเนี่ย
นะครับน้องๆยูทูบเบอร์ของเรา นะครับต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับที่เป็นกำลังใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ดีนะครับบางครั้งเราจะเทพื้น เราจะทำงาน ทำองค์ปู่นะครับท่านมองเห็นอยู่ นะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้องชาวจำปาดง นะครับขออภัย ที่ไม่ได้บอก นะครับ แต่ท่านก็มานะครับด้วยใจ นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นึกอยู่นะครับว่าจะแจ้งทางผู้นำชุมชนแต่มันดึกครับ ว่าเราจะมาทำ นะครับแบ่งพวกเรานะครับหลบหลบให้ขยับบังข้างหลังดูข้างหลังด้วยนะครับคุณยายสมรดูกล้องคนอื่นด้วยนะครับพี่น้องเราทุกท่านนะครับดูคนอื่นก็ด้วยนะครับ
เอ บัง ยายหมอน
ปล่อยโอกาสให้สื่อมวลชนเขาได้ถ่ายนะครับอย่าบังสื่อมวลชนเขานะครับ
บังกล้องเขา อู้ยายหมอนไม่รู้เรื่องเลยนะ
บ่ละโลดหั่นน่ะ
ยี่หมอน
เราเป็นยูทูบ ช่องเล็กๆนะครับให้โอกาสนะครับสื่อมวลชนช่องใหญ่ๆได้นำภาพ
กล้องเขามันบัง
หายแล้วได้ป่านนี้
ดีๆเหล่านี้ครับนำเสนอ
นางลุ่มคละท่าย
นะครับให้ชาวโลกได้รับทราบครับ ถ้าสื่อมวลชนช่องไหนอยากจะมาผูกแขน
แม่เจอลืมกองแล้ว
นะครับ เรียกขวัญลุงพล
ลืมแล้ว
นะครับก็ได้นะครับไม่ใช่ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันหมดทุกคนนะครับ ครับ
คือกำนันนะสอด เขียนสอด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  จากเรื่องที่แล้ว
นะครับขอบคุณทีมถ่ายทอดสด
มีจังน้อยก็พอนี่
เออเฮลพอหรือยัง
เกาะจิตจริงๆนะครับทีมถ่ายทอดสดช่องแปด นะครับ ขอบคุณครับ
ใจสดๆจริงๆ